มา ทุกคนมีตลาดนัดนะคะ อันนี้จะเป็นพวกผักผล
Mhm.
ไม้นะคะ
Da wird mir auf jeden Fall ein billiges Mittagessen
เสื้อผ้าผ่านมาแล้วนะคะเมื่อกี้นี้
Ja.
โอ้เยอะมากๆนะคะ
Das sind Kaktusfeigen und das sind Feigen. Auberginen, Blumenkohl,
อืม
Mhm. Oi, ciao. Oi. Getrocknetes Obst,
อืม
getrocknete Ananas.
Lecker. ปลาอาหารทะเลนะคะ อืม เป็นวันนี้วันพฤหัสจะเป็นตลาดนัดใหญ่นะคะ